นอนครับผมนอนท่าใส่เบ็ดครับ
เป็นจั่งใดครับ
นอนท่าใส่เบ็ดแหม
คือว่าสิไปขุดเหยื่อคือจั่งนอน
มันบ่ทันแดดมันยังร้อนอยู่ครับ นอนท่าก่อน
โอ้ย
พอได้
นัดหมู่อย่างดีจั่งใดคือเป็นจั่งซั้น
ครับ นี่ล่ะใส่แต่งานนี้ก็พอครับ ปลามันหยอกกันอยู่ว่างหันจุ๊บจับจุ๊บจับ
นอนฟังเสียงแม่นบ่
น่ะนอนฟังเสียงอยู่ว่างหัน นี่ๆ
คือจั่งมีเสียงโกนอยู่
บ่ได้โกนแหม มันก็
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ก็ทีมงานดีกรีฟู้ดเนาะก็ฮอดยามฮอดฤดูการหาปลาในทุ่งนานะครับใส่เบ็ดนะครับผม
นี่เห็นบ่ขุดครึ่งอะเห็นเลยนี่ นี่ก้อยจักบาทนะเนาะ
เอ้ย เขาออกข่าวอยู่เห็นบ่
50 ดี50เลยตลาดใจเตี้ยขาย60
บ่ เนาะ
ซื้อตลาดอยู่บ่ตลาด80
เศร้าอยาก
อุ้ยเนื้อสดเด้ ก็บ่ตบกูแน่เนาะจักคำสองคำ อีหยังคือบ่ว่าเนี่ยจังซั่นเนาะ เล่นจะ ไปไม่เป็นเลย
นี่พี่น้องเอ้ย
เล่นอะไรสเปะสปะ
เออ ก็บอกเอ้ยก่อยอีหยังก็ว่าในติเอาก็ว่าก่อยอยู่ ก่อยในจักบาท
เอาในตู้เย็นมาวะ
แม่น เป็นจั่งใดฝีมือการเฮ็ดกับข้าว
ก็คือสิออกเข้มๆแหน่จักหน่อย <laughs> ทอดไข่ก็คือสิไหม้อยู่ดอก
โอ้ เที่ยวหมดเลยบ่ มาทานเนาะ
เอามันจ่อๆนี่ละ
โอ้บักนอนฟังนี่บ่
เอ้ยนี่ละ ไหนมองฝุ่นๆน้ำเขื่อนออกเลยนั่นน่ะ
บ่แม่นปลาซิวบ่น้อ
เป็กก่อนเป็กก่อน
โอ้คือเฮ็ดจั่งซั้น โอ้
ลองปลาดุกครับ
อันนี้คือ เฮ็ดจั่งซี้ครับมันมีวิธีหรือมีวิชาจั่งใดครับ
ผมลองเบิ่งครับว่ามันมีปลาดุกบ่ครับคันมีปลาดุกกะสิโดนครับ
โอ้เอาขี้ดินขึ้นมาตีจั่งซี้นี่บ่
ครับให้มันหอมๆ โอ้ยเบ็ดจะแม่นสั่นครับ คันจมก็แม่นล่ะครับผม โอ้ยขึ้นบ่ได้ มาอีกคันหนึ่งทางพี่ครับ ระวังตำต่อเด้อ
หือ ตปบ่
เฮ้ยตะปูติ
บ่
นี่แหละครับ เอามุมนี้ละ
ใส่สูตรเก่าอีกบ่ครับ
แม่น
โอ้
โอ้เอ้ยเสือหมอบ
เสื้อหมอบเด้อนั่น
โอ้นั่น
โอ้ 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 มือนี่คล่องขนาดเลยเนาะครับ
แม่น
โอ้เอาง่ายๆสั่นเลยบ่
นี่แหละ ไม่อยู่ดอกไม่ไหนมันหกมันเดี๋ยวออกมาหากินขอบๆนี่แหละ มานครับ
โอ้อันนี้ก็แบบเรียบง่ายนะครับ
อย่าไปแหวกมันมันสิเตือน เขาต้องปักเบ็ดลงน้ำครับ วิธีนี้มันสิได้ปูขึ้นเลือกแต่อาจารย์
มันล่มบ่
ครับผม
โอ้ย่านปลาใหญ่ดึงติ
แม่น ขั้นเบ็ดกะ สมประกอบอยู่ น้อยๆ
โอ้ นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ
นี่เป็น อีกสูตรหนึ่งครับผม
ดีดนิ้วนะครับ ห่วยอย่าไปใส่ซ้อนกันเด้อ
โอ้นี่ละ นี่ละมันอยู่นี่ละเมื่อคืน ไปจำได้อยู่
ใส่อยู่ข้างกันบ่แม่นเด้
ข่อยย่างมาล้างมือเมื่อคืนนี่มันกัดมือข่อยเมื่อคืนนี่
ปลาซิวตอดบ่น้อ
มันกัดมือข่อยเมื่อคืนนี่ข่อยยังจื้อได้อยู่นั่นๆมันแล่นแล้วนั่น โอ้
นี่
เรียบร้อยครับผมมัน
เป็นสเต็ปนะครับ พี่แมนนะครับ
ครับ ครับ
มีสูตรเด็ดอะไรไหมแนะนำ
ก็เฮ็ดคือเขานี่แหละครับ หลายๆคนนั่นแหละ
เฮ็ดจังไดครับ
เฮ็ดอันเนี้ยเอาลงแล้วก็แหวกมันแหน่จักหน่อย
แหวกอีหยังก็
แหวกแหวกเอาแหวกออกจังซี่นะจังซี่จังซี่ มาเบิ่งมาเบิ่งที่กันใส่ นี่แหละมึงนี่แหละ
เกือบกับบ่ใส่พี่แมนนี่สุดยอดเลย
บ่ยันมือยันมือครับ
โอ้
แยกทุ่มมึงเนี่ย
โอ้ถอนหญ้าบ่ครับนั่น
ครับแบกออกให้มันเพราะปลามันกินง่ายๆเนี่ย ใส่คือกันคือได้เขาใส่นั่นแหละครับใส่จังได๋ก็ได้
โอ้ใส่ง่ายๆทั่วไปนี่บ่
แม่นครับ มีวิธีของมันอยู่แหม ที่แนวสิไปกินนี่
โอ้ใส่ปานนี้สิบ่ถูกเอียนอยู่บ่
บ่รู้คือกันเด้อครับเด้อถ้าเบิ่ง ก็ส่ำนี้แหละครับผู้ละสองคันบ่ต้องอิหยังมากมายถ้าได้ก็ได้ครับถ้าบ่ได้ก็ถ้าเบิ่งผู้ใดเฮ็ดได้เฮ็ดกับข้าวเพิ่นล่ะครับ
ช่วงที่รอเวลากันยามเบ็ดกะ
หัวปลาไหลครับ
หัวปลาไหลบ่
หัวปลาไหล
สดหัวปลาไหล
สดหัวปลาไหล นั่นละ
เว้ย ระดับอาจารย์เข้ามาสอนวิธี ใส่เบ็ดปลานะครับ
ให้ใส่อยู่ใส่เบิ้งสิบอก
โฟน
เอิ้นป้านี่5 นาทีได้กินเลย โอ้ยมองนี่บ่คือได้นี่มองนี่มันบ่
โอ้สีเป่าแล้วบ่คือแล้ว
ว่ามองนี่มันบ่คือมันแจ้งโพดนี่เบิ้งตัวนี้ เอิ้นป้าเขาว่า
ใช้วิธีเป็นจั่งใด
ตีน้ำก่อนเขาว่า
ฮะ
ตีน้ำก่อน
อันนี้ปลายังครับนี่
ห่วยมันมีปลาหยังกะสิมากินอยู่ ตีน้ำก่อนเดี๋ยวป้ามันสิสงสัยมันก็
โอ้ย มือนี่ของแท้ได้นี่
มันแล้วมันสิฮู้ว่า ป้ามันสิมาเบิ่งว่ามีหยังอยู่เทิงน้ำนะ
โอ้มันเสียงยังติ โอ
เดี๋ยวจักหน่อยมันมาถ้าเบิ่งจักหน่อยนี่
้
เรียบร้อยรอลุ้นเด้อครับเด้อ ปลาคอใหญ่
ระดับอาจารย์เพิ่นมาสอนนะครับ
เอาถากับแกบเนาะ
แม่น ครับ นั่งถ่ายยามเบ็ด
อาจารย์ใส่กระทะลงเมื่อกี้ตอนแล้วมันตอนแล้ว นั่งหลุดเบิ่งเบ็ดนะ
เจออาจารย์ของแท้เข้าไป
เอาจังสีเป็นยังไงวะ
เบ็ดถึงกับสะดุ้ง
มันอันนี้
ดอกนี้คือสิใหญ่คัก
ข่อยว่าอยู่
หายรีบบ่เด่น
เบ็ดหายครับพี่น้อง
แกไปปลาใดเนาะบาทนี่
อุ้ยเด้อ
อยู่บ่
บ่อยู่เลย อู้นี่ดิ
กูอยู่บ่
โอ้ยบ่อยู่ครับ
โอ้
โอ้ย
เบ็ดจม ปลาหลุด
ปลาหลุดครับ ข่อยว่าอยู่น่าสิเชื่อมันแต่รอบแรกแล้ว มันตัวดูครับ
มันลำรอลำรออยู่ที่
โอ้ยพี่น้องเลย พลาดครับบ่เป็นหยัง โอกาสยังมี โอ้ยใส่ มาเบิ่งทางพี่ครับ นี่ ตามมาตามมา ระวังตามตอปอเด้อ
หืมตาปลาบ่
ตะปูตะปู
บ่
ใส่มันจุบจับจุบจับอยู่นี่ ว้าวปลาหยังเนาะเนี่ยเอ้ย โอ้เบิ่งครับนี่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 เอ้า
โอ้โหโอ้โห ต
มันบ่ถือที่นี่
ฮึ
ถือจังไดมันไปแล้วพุ่นโว้ย บ่น่าเว้าเลยเนาะ โอ้ยปลาคอทีนี่มันมาเห็น
ปลาคอผมมันแล่นได้ผลแล้ว
ปลาหมอตายเพราะปลา
ยังก็
ปลาหมอตายเพราะปากครับเบิ่งนะ
มันกินคำใหญ่โพดติ
โอ้ยดังไฟเอ้ย
นี่คืออย่างหน่อยก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวแล้ววะ
เด้รอดแล้วเว้ย รอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว ทางวางบ่
ล้างเบิ่งครับ
นี่
ปลาหมอ
นี่ครับห้อยปลาคอนมากัด
เบิ่งกัดเครื่องโตเลยครับ ปลาคอ ในระหว่างที่รอยามเบ็ด
โอ้ย
ยุ่งหลายมากครับ
ยุ่งหลายครับ
หน้าฝนนะครับยุ่งหลาย
โอ้โหหมดกันหลายครับผมมันตอดผมแล้วครับ ยาโอ้ยโอ้ยน้ำ เอาใหม่มาใส่ครับเอาใหม่แห้งเด้อเอ้ยเอาใหม่เปียกไว้ล่ะ มันจะควัน โอ้
ตอนนี้เวลา
ขนาดนี้เวลา
ทุ่ม 20
18 ไม่18อยู่
18 20
เมียน6 โมงเช้าครับ
6:20 ยุ่งหลายแห้งครับ
บ่ไหวครับบ่ไหว
เบิ้งแล้วจุดไฟก็บ่ติด
เฮ้ เขาจะเป็นคนดัง
จังซี่เฮาต้องท่าอย.บ่
โอ้อย.บ่ต้องครับผม
อย.บ่ต้องบ่
แม่นครับเพราะว่าขี้ไข่อยู่ในตัวน้ำตนก็หลายแล้วครับไม่ใช่ขี้การว่าเขาครับผม
โอ้ยบ่แก่ให้เลยวะกยก็ว่าไป โอ้
บ่ทันวะ
เหมือนครับดังไฟไล่ยุง
ส่งหมกมาส่งหมก้เรียนเลย
โอ
สมองบ่ทัน เคยว่ามันหอนในวันนี้
ครับนี่ละ
หอน
น้องๆน้องๆ
เดี๋ยวเอาต้นเสียมาใส่มันอันนี้
เบิ่งครับ เซียนป่าเพิ่นว่า ได้ตัวบักใหญ่เลยครับโอ้ย เอ้ย ขาวอาดลาด เงา โอ้ใหญ่เติบครับ กดถ่ายบ่ทันครับเมื่อหัน เอากล้องไปชาร์จแบต กลับมานี่ของเสียบอยรถเกี่ยวซิ่งนะครับ ติดแล้วเพิ่นว่า
โอ้ยติดอีหลีนั่น
คืออิหยังบ่นั่น
โอ้ยหมานแล้วครับผมบ่แพ้เขาแล้ว
ปลาหยัง โอ
ปลานี่โอ้ย
้
คือจังไงเสียนอ โอ้ตายตายเขาสินับให้บ่ครั้บ
โอ
เพิ่นนับบ่หือ
นับแล้วถือว่าได้
โอ้ยอย่าเอาขึ้นเขาว่าให้จับขึ้นจังซี่เด้อครับ ปั๊บ เนี่ย
โอ
โอ้้
ใหญ่เติบอยู่ได้เนาะ
โหพ่อได้ปนอยู่ครับ
โอ้โห
โว้ย
ทางผลคือดินแห้งเลย
ตื้นเบิด
เป็น
โอ้
เมืองครับ ปลาเนี่ยก็
ปลาเพิ่นเอิ้นว่าปลาทับทิมลิ
ปลาทับทิม ไหนพี่แมนพี่แมนพี่แมนเป็นไง โซ่ของหน่อย
โซ่ของอยู่ทางไหนล่ะครับ
โซ่ เป็นไงครับคือปาดเหงื่อยังสั่น
เนือนบ่ทำงานไหม
เหงื่อบ่ทำงาน
มันเป็นยังไงครับ
แม่นบ่ดิ่นบ่หยังเลย
เหงื่อบ่ดิ้น
ครับมันบ่ทำงานนะหางมันบ่กวยหางหล่อนะ
เอาไปใส่
ก็คือสิได้เฮ็ดกับข้าวแล้วเบิ่งส่งไหม
ไปใส่สองคัน
เมืองครับ
นี่ครับ
เฮ้ยเต็มหม้อ เฮ็ดจังได้กะบ่วิดฝีมือเชฟปลาคือเก่าครับ
นี่
เป็น ชำนาญการมา จนมาทางนี้นะ
มาทางนี้
ผู้แพ้ก็นั่งเบิ่ง
ผู้แพ้นี่บ่ได้เฮ็ดเด้อครับ
ผู้แพ้บ่ได้เฮ็ดผู้ใดพัดได้เฮ็ดครับ
แม่น อันนั้นผู้แพ้เฮ็ดนี่คือสิ
ผู้ได้แพ้
มื้อเช้าพุ่นล่ะ
ผู้แพ้พัดบ่ได้เฮ็ดผู้ใดพัดผู้ใดเฮ็ด
ผู้แพ้ต้องดูแลตัวเองแล้ว
ครับ คั่วเสร็จแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดจังใดนี่
ต้มครับ
ต้มโอ้
ล้างข้าวมัน เอ้ยแนวล้างข้าวอยู่ไสเนาะ
แบบอันหัวปลาไหลเห็นบ่
เออหัวปลาไหลนะ
บ่หัวปลาคอคือเขาได้มันใหญ่โพดเอาหัวปลาไหลก็พอดอก
เราหวดแนวแก่ข้าวบ่ได้เลย
มืออ่อนติ
ออกข้างๆหมด อ๋อบัดนี้ เดี๋ยวผมไปล้างหม้ออีกหม้อหนึงไว้ต้มกัน
โอ้ยครับ เต็มหม้อครับซ้ำนี่
ครับ อันปลาคอนี่เขาว่าไอ้หยังก่อน
ฮะ
ปลาคอนี่เป็นลูกของ ไก่มันเหรอ
คือว่าจังซั่น
เอาไก่แก่แม่ปลาซ่อนนะนะปลาซ่อนนะนะเออ
ไก่แก่แม่ปลาช่อนใช่ไหม
เขาไปเบิ่งมาเขาว่าจังซั่น
ครับ
ไปฟังเรื่องใดเนาะนี่
ใส่ยกดูนะ
อุ้ย ระวังตอปอนะ ตะปู
เตะปากเลย ยากอีก
โอ้
เดี๋ยวข้าว คือโดนคือสีข้าว
หัวปลาไหลเพิ่นว่า
ไม่ไหนบ่มีหู
ของเขาหัวปลาคอ เขาหมูเฮาเองหัวปลาไหลที่สั่น
ส่งนั้นละ
ไทยตอนปลานี่สิหาไทยเรื่อยๆอยู่
อันไหนครับนี่
อันลาบ อันนี้ในปลามาหนึ่ง
ลาบยังครับนี่
ลาบบึกนาวแล้วครับ
โอ้
ก้อยก้อยก้อย
ของสมตัวนี้
กินทันทีระบายทันควัน
ขอพื้นที่นะครับ
อ๋อครับโอ้ยไปหีสดเนาะนี่
แอบมาที่แล้ว
หมูหวนดิครับ
โอ้
นี่
ใช่ อาจารย์ใหญ่นี่สดก่อน
อ้าวสดก่อน ฮ้อนๆครับฮ้อน
เชฟปลาเพิ่นเฮ็ดจังได๋
นี่เสียบ
สู่เสียหลังบ่ได้ แซ่บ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 ครับแซ่บ
สำลักอยู่หนึ่งหั่น
เสียทางไลฟ์บท
เรือมาแล้วเรือ
แซ่บแซ่บครับแซ่บ มันฮ้อนมันฮ้อน
มันลวกใส่
มันลวกใส่
โอ้ย
อ้าว
ไอ้น้องเคยติดหรือเปล่าเนี่ย
ไปใส่ได้ยามใด
แน่ ไหว
เหมือนครับ โอ้
น้ำจิ้มที่ผสม
แซ่บ
บ่แม่นว่า
แซ่บ
บ่ฮ้อนบ่ครับ
ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนกลืนเลยได้บ่ได้ยำเด้กลืนเลย
ที่ไข่ออกก็
มันบ่ลวกใส่เบิดบ่ครับ
แซ่บแซ่บสุดยอดครับ
อ๋อคนว่า
ครับ
เลยสดเลยสด
นี่ก็ถือว่าสำเร็จครับภารกิจของเราวันนี้นะขนาดว่า
เบ็ดจะขั้น
เบ็ด10ขั้นได้กินปลาเต็มถ้วยก็บุญบุญหัวแล้วไอ้คนมาส่วนมันนอนหลับ นอนถามคนทากระทาคนนอนก็นอนมันน่ะคนมาส่วนแต่เสาเนาะโอ้ยตายว่าซั่นครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe เด้อพี่น้องคอมเมนต์มานำกระติกใจเด้อ
ผู้บนนั้นบนกล้าให้ดูนะ